อันว่าพระศาสดา ไหนอยู่ไหน นี่อยู่นี่ อันว่าพระศาสดาแม้ทรงทราบอยู่ว่า อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว ในกาลแห่งนางภิกษุณีสาวนั้นเอาภิกษุณีสาวคนนี้มา เห็นไหม ในกาลแห่งนางภิกษุณีสาวนั้นเป็นคฤหัสถ์ อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในกาลแห่งนางภิกษุณีสาวนั้นเป็นคฤหัสถ์ ก็เข้ากับกาเลสามีสมถะธรรมดานะครับ อันนี้ก็ กิตตบท กัตตุวาจกอันนี้ประธานนะครับไม่มีอะไรแม้รู้อยู่ ปิสับอเปคทะ เข้ากับชานันโตชานันโต อันตะอภันตระกิริยาของสัทธา อันตะมานะนะอันตะมานะนะ อันตะมานะปัจจัยนะ ที่เราเรียนกันนะครับ ทองตัวนี้เป็นอภันตระกิริยาของประธาน ของประธาน ปิสับอเปคทะไปดูปีนะเด้ ไม่ได้เห็นเราไม่ได้ดูปีนาน <laughs> หรือยังไม่ได้พูดถึงเลยปิสับอเปคทะ ไหนอยู่ไหน นี่ปิอปิแม้ ถึงแม้ ถึงนาม ถ้าชมก็สัมภาวนัตถะถ้าตำหนิก็กหรัถะ แต่นี่พระองค์ไม่เกี่ยวอปิส่วนมากใช้ตัวนี้แหละอเปคถะ ปิเอาอิ เอาอิลงมาเป็นเอเอาอิลงมาเป็นเอก็อเปอเปอเปอปิอเปคถะอเปคถะ ปิสับอเปคถะเข้ากับชานันโตเห็นไหม ปิก็ตามวะก็ตามเอวะก็ตามอยู่หลังใครก็อยู่หลังใครก็สัมพันธ์เข้ากับคนนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปเข้ากับตัวอื่น นะครับไม่ต้องเข้ากับตัวอื่น เหมือนข้างบนเมื่อกี้นะ เอาต่อไปนะ อะไรเนี่ย ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วยังบุคคลหรือยังภิกษุก็ได้หรือยังใครก็ได้ ยังบุคคลให้เชิญให้เรียกพระราชามาเรียกให้ทูลให้เชิญให้เชิญ เพราะคนเหล่านี้สำคัญทั้งนั้นเนี่ยเป็นเศรษฐีเป็นอุบาสิกาเป็นอะไร เป็นมหาเศรษฐีเป็นพระราชา เมื่อไปให้เรียกบุคคลเหล่านั้นมาก็เรียกว่าให้ไปเชิญอย่าบอกว่าไปเรียก นะ อันว่ายังบุคคลให้เชิญแล้ว ซึ่ง ซึ่งพระราชา พระนามว่าปเสนทิโกศล หรือแปลจากข้างหลังก็ได้ ซึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้พระราชา ใช่ไหม ผู้พระราชา ซึ่งอันนี้ไปเป็นอาวุตกรรมะในปักโกสาเปตวาก็ได้ อันนี้ก็เป็นผู้เป็นวิเศษณะไป แต่ถ้าท่านแปลว่าซึ่งพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล ถ้าใช้แบบนี้พระนามว่าใส่ชื่อทันที ชื่อก็เป็นเนี่ยชื่อเขาสัญญาโชตกะ เป็นสัญญาวิเศษณะไม่ใช่โชตกะเป็นสัญญาวิเศษณะเอาชื่อไปดูชื่อหน่อยดิ ไหนชื่ออยู่ไหน เนี่ยชื่อ ติโส เห็นไหมเนี่ย ติโสปเสนทิโกศลเมื่อกี้ พิพัทโท พิพัฒน์อย่างเงี้ย ชาวนันโทชาวนันชื่อว่าชาวนันเนี่ยชื่อว่าติสะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่เป็นสัญญาวิเศษณะ แต่ถ้ามีนามะมาตัวนามะเนี่ยเป็นสัญญาโชตกะ ตัวนามะเนี่ยสัญญาโชตกะนามะศัพท์ แต่ถ้าติโสเอาชื่อเขามาเลย เมื่อพิพัฒน์ เฉลียวอย่างเงี้ย เฉลียว เฉลียวภิกขุอย่างเงี้ยภิกษุชื่อว่าเฉลียว เฉลียวนั่นแหละเป็นสัญญาวิเศษณะ <laughs> นะครับ อ้าวต่อนะครับ ให้ทูลให้เชิญแล้วซึ่งพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล ซึ่งเศรษฐีชื่อว่ามหาซึ่งมหาอะไร มหาอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ทับศัพท์ไปเลยเอาเป็นอวุตกรรมะให้หมด ถ้าท่านมัวแต่ยกมานี่ก็เป็นสัญญาวิเศษณะสัญญาวิเศษณะโอ้เขียนเฉพาะตรงนี้ก็เขียนหนึ่งหน้าเลย ถ้ามัวแต่ไปเอานี่มา ก็เอาซึ่งไปทั้งหมดเลยยกเว้นตัวนี้เป็นสัญญาวิเศษณะของราชาไป นี่ก็ซึ่งมหาอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งจุลอนาถปิณฑิกะเศรษฐี นี่อันนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนางวิสาขาผู้อุบาสิกา เห็นไหมซึ่งนางวิสาขาผู้อุบาสิกา หรือว่าซึ่งอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขา ก็สัญญาวิเศษณะ ของอุปาสกัง อย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งนางวิสาขาผู้อุบาสิกาแบบนี้ก็อันนี้ก็เป็นวิเศษณะเฉยๆเพราะไม่ใช่ชื่ออุบาสิกาไม่ใช่ชื่อเขาชื่อเขาคือวิสาขา ซึ่งวิสาขาไปเป็นซึ่งไปแล้วก็อาวุตกรรมะในปักโกสาเปตวาไป ทุกคนเนี่ยลงซึ่งไปหาปักโกสาเปตวาหมด นะครับและด้วยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวด้วยนะด้วย แต่ถ้าเราเอาไปซึ่งอุบาสิกา ชื่อว่าวิสาขานี่ก็เป็นสัญญาวิเศษณะของอุบาสิกาเอาใหม่นะ ยังบุคคลให้ทูลเชิญให้เชิญแล้วซึ่งพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศลจะด้วย ซึ่งมหาอนาถปิณฑิกะเศรษฐีจะด้วย ซึ่งจุลอนาถปิณฑิกะเศรษฐีจะด้วย ซึ่งอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขา จะด้วย ซึ่งตระกูลใหญ่ทั้งหลายเหล่าอื่น จะด้วย สั่งบังคับแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่าอุบาลี สั่งบังคับนะครับ ยังพระเถระชื่อว่าอุบาลีให้รู้ทั่วแล้ว เป็นได้ทั้งเหตุกัตและเป็นได้ทั้งกัตตุ เป็นได้เหตุกัตและกัตตุ ครับ อย่าลืมว่าไอ้ที่เราขีดนี่แปลหมดแล้วแต่เหลือที่ยังไม่ได้ขีดคือตัวนี้ ทำไมยังไม่ได้ขีดเพราะยังไม่ได้แปล <laughs> เราแปลที่หลังให้จบก่อนแล้วค่อยไปแปล เนี่ยนะจะลืมแล้วเนี่ยหนึ่งศัพท์ นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆเวลาไปสอบอันไหนที่แปลแล้วท่านก็ขีดขีดขีดออกเราจะมองว่าเอ๊ะหมดหรือยังหรือตัวไหนยังไม่ได้ขีดอ๋อเนี่ยยังไม่ได้ขีดแสดงว่า เราขีดที่หลัง จบแล้วไปสังเกตการนะครับ อาณาเปสิเนี่ยใช้ได้ทั้งกัตตุและเหตุกัตนะครับ แต่ส่วนมากเขาใช้เป็นกัตตุวาจกนะครับ ใช้เป็นกัตตุวาจกนะ แต่ให้แปลว่าสั่งบังคับ นะให้แปลว่าสั่งบังคับ อย่าบอกว่า ให้สั่งแล้วอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ามีให้เมื่อไรเป็นเหตุกัตก็ ถ้าเป็นเหตุกัตก็ให้รู้ทั่วแล้ว แปลงยาเป็นนาใช้เป็นบังคับอาณาเนี่ยอาณาจักร อาณาจักรอาชญาพวกเนี้ยสั่งบังคับนะครับ สั่งบังคับแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่าอุบาลีว่า อันว่าเธอจงไป พูดถึงพระวาลีนะอันว่าท่านจงไป อันว่าท่าน เนี่ยเหตุกัดนี่นะครับ ยังนางยังกรรม ของนางภิกษุณี สาวนี้ จงให้หมดจด โสธา จงให้หมดจด สุทะนะครับสุทะ ในความหมดจดบริสุทธิ์นั่นแหละที่เราเขียนคำว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์ สุทะ ลงเนปัจจัย ลงเนปัจจัยนะ ลงเนสระเอเอาลงมาตรงทอทง แล้วลบนอนเนนเมื่อลบนอนเนนแล้ว เอาอุขึ้นไปเป็นโอ ด้วยอำนาจเนนด้วยอำนาจนอนเนนลบนะแล้วเอาอุขึ้นไปเป็นโอเป็นโสเท นะครับเป็นโสเท เป็นเหตุกัตตุวาจกนะครับ อ้าว ยังกรรมของนางภิกษุณีสาวนี้จงให้บริสุทธิ์ก็ได้แปลว่าบริสุทธิ์ก็ได้หมดจดก็ได้ จงให้บริสุทธิ์ในท่ามกลางแห่งบริษัทสี่ดังนี้ หมดหรือยัง นี่อยู่เนี่ย เพื่อจะเปลื้องเพื่อเปลื้องเพื่อเปลื้องซึ่งวาทะของบุคคลอื่นเพื่อ กูอะไร แก่เพื่อต่อ กุลสะ กุลถัง กุลสะกุลายะ กุลถังกุลายะนะกุลสะกุลถังกุลายะ แจกเหมือนปุริสะแจกเหมือนกุละ นะครับพอที่สามไปก็แจกเหมือนกันแต่นี่เป็นณปุงสกลิง ยุปัจจัยนะครับ นะเป็นเพื่อ อ้าวต่อไปเพื่อจะเปลื้องซึ่งวาทะของบุคคลอื่น อันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรอันนี้เหตุกัด อันนี้ก็ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วท่านจะเอายังมาก็ได้ไม่เอามาก็ได้เพราะเรามองที่ตวา เวลาแปลต้องเอามาแต่ถ้าเวลาสัมพันธ์มองที่ตวาเลยปักโกสาเปตวาปุพพกาลกิริยาในอาณาเปสิ อย่างนี้เป็นต้นอาณาเปสิก็เป็นกัตตุวาจกไป นะครับ อันว่าพระเถระ ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งนางวิสาขา ยังนางวิสาขานั้น ให้รับรองเหตุกัดนะครับให้รับรองแล้วซึ่ง อธิกรณ์ข้างพระพักตร์ของพระราชา ชำระคดีต่อหน้าพระราชา ครับให้สำรวจให้นางวิสาขาตรวจตราดู